สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังรายการ Science Cloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ เดี๋ยวจะขอเล่าเรื่องรายการนี้นิดนึง ก็คือจะเป็นรายการเล่าข่าววิทยาศาสตร์ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อคุณผู้ฟังที่บังเอิญผ่านเข้ามาชม หรือว่าอยู่ๆเทปนี้ก็ขึ้นหน้าฟีดจะได้รู้ว่าเรากำลังพูดอะไรกันอยู่ ก็พบกับนัทเหมือนเดิมนะคะ ที่จะเป็นผู้ดำเนินรายการในทุกๆ EP แล้วก็วันนี้นัทมีคู่เล่ามาด้วยค่ะ อยากให้คู่เล่าทักทายนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะแก้วค่ะวันนี้รับหน้าที่เป็นคู่เล่าร่วมกับน้องนัทค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แก้ว ก็วันนี้เป็นครั้งที่2 คือนัทจะมีคู่เล่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะแบบมีหลายมูดหลายโทนในทุกๆ EP เนาะ ก็เดี๋ยวนัทขอเข้าข่าวแรกก่อนนะคะ ข่าวแรกนัทอยากจะเล่าถึงนิวเคลียร์ฟิวชันค่ะ พี่แก้วจะคุ้นๆ
เคยได้ยินเคยได้ยินอยู่ค่ะ
เคยได้ยินอยู่แล้วเนาะกับเกี่ยวกับการแบบลงผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์อย่างนี้แต่จริงๆนิวเคลียร์มันมีหลายแบบเหมือนกัน
อ่าอ่า อืม
ตอนนี้ข่าวที่เอามาเล่าวันนี้มันเป็นการผลิตพลังงานแหล่งใหม่ให้กับมนุษย์จากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันค่ะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าปกติที่เราได้ยินชื่อโรงงานผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยอย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ยที่ใช้กันอยู่ในหลายๆประเทศอย่างญี่ปุ่นนั่นเป็นการทำปฏิกิริยาแบบฟิชชันค่ะนิวเคลียร์ฟิชชัน
ฟิชชั่น
คือใช่นิวเคลียร์มันจะมี2แบบก็คือฟิวชันกับฟิชชัน
อือหือ
ในข่าวนี้เราจะพูดถึงฟิวชันอย่าสับสนนะคะคุณผู้ฟัง เชื่อว่าอาจจะมีคนสับสนแต่เราจะขอเล่าก่อนว่าฟิชชันกับฟิวชันต่างกันยังไงปฏิกิริยาฟิชชันเนี่ยมันเป็นการยิงใช้เครื่องเนาะยิงอนุภาคนิวตรอนเข้าสู่นิวเคลียสของธาตุหนักเพื่อจะทำให้ธาตุหนักนั้นอะอะตอมมันแตกตัวออกมาเป็น2ส่วนในระหว่างที่มันมีกระบวนการแตกตัวเนี่ยมันจะปลดปล่อยพลังงานออกมาจำนวนมหาศาลเลยการใช้พลังงานก็คือพลังงานตรงนี้แหละเอาไปใช้พวกไฟฟ้านู่นนี่นั่นต่อยอดหลายๆอย่างมันก็ดีนะคือมันเป็นพลังงานที่ได้เยอะมากแต่มันมีข้อไม่ดีคือ
อือหือ มันดูฟังอันตรายไหมอ่ะ
มันอันตรายใช่เพราะมันจะมีการปล่อยของเสียออกมาอย่างที่เขาเรียกว่ากากกัมมัน
อืม
มันเป็นกัมมันตรังสีที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม
เหมือนระเบิดอะไรนะระเบิดนิวเคลียร์อะไรอย่างนี้ไหมแนวนั้นไหมคะ
ทรงๆนั้นแหละคือระเบิดนิวเคลียร์มันเป็นการนำปฏิกิริยานิวเคลียร์ตรงนี้ไปใช้ต่อยอดไม่รู้ว่าจะเรียกว่าประโยชน์หรืออะไรเรียกว่าใช้ต่อยอดดีกว่าเป็นผลิตผลหนึ่ง
อ่าฮะ ก็คือถ้าเอาไปใช้ในทางที่ดีมันก็คือให้พลังงานได้
มันก็ดี ใช่แต่ถ้าใช้ในทางนั้นก็จะเป็นแบบนั้น
อืม
ไอ้กัมมันตรังสีที่พูดเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมที่ได้ออกมาจากมันเป็นของเสียที่ปล่อยมาจากกระบวนการเนาะมันจะใช้เวลาสลายตัวนานมากเลยแล้วมันก็จะไปมีผลต่อสุขภาพคนแถวนั้นอันนี้คือนิวเคลียร์ฟิชชัน
อืม ก็คือได้ประโยชน์แต่ก็มีผลกระทบตามมาที่ต้องกังวลอยู่เหมือนกัน
ใช่ ก็ต้องมีระบบป้องกันที่ดีอะถ้าจะมีโรงงานนิวเคลียร์ในท้องถิ่นนั้นก็ต้องมีระบบที่ดีเหมือนกันนี่คือนิวเคลียร์ฟิชชันเนาะต่อมาในข่าวเราพูดถึงนิวเคลียร์ฟิวชันค่ะนิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ยจะเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกับนิวเคลียร์ฟิชชัน
อย่างนี้ไหม อืม
ก็คือจะเป็นการรวมนิวเคลียสของธาตุน้ำหนักเบา เดี๋ยวบอกก่อนนิวเคลียส นิวเคลียสคือสิ่งที่อยู่ในอะตอม อะตอมคือเล็กแล้ว นิวเคลียสคืออยู่ในอะตอมเข้าไปอีก นึกภาพตาม ให้มันมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็ระหว่างมันรวม2ธาตุเข้าด้วยกัน มันก็จะให้พลังงานออกมา พลังงานตรงนั้นก็เอาไปต่อยอดทำไฟฟ้าได้เช่นกันค่ะ ในที่นี้ก็คือปล่อยกัมมันตรังสีแล้วก็ของเสียในปริมาณที่ต่ำกว่าฟิชชันด้วย แต่รู้ไหมคะว่าการรวมนิวเคลียสที่พูดถึงเมื่อกี้ฟิวชันน่ะ มันเกิดขึ้นบนโลกได้ยากมากมากมากเลยค่ะ
กอไก่ล้านตัว
ยากมากจริงๆ เพราะว่าปกติแล้วการเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ยมันจะเกิดบนดาวฤกษ์หรือดวงอาทิตย์
อืม
นั่นก็คือต้องใช้อุณหภูมิที่สูงมากๆ อย่างอุณหภูมิใจกลางดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีประมาณ 15 ล้านองศาเซลเซียส ซึ่งบนโลกไม่สามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
อืม ถ้าเกิดขึ้นบนโลกเราก็คงอยู่ไม่ได้
เราก็คงอยู่ไม่ได้ใช่ การที่ ภายในดวงอาทิตย์และดาวฤกษ์มันเกิดได้ เพราะว่านอกจากมันจะมีอุณหภูมิที่สูงที่จะทำให้นิวเคลียสอะตอมมันหลอมรวมกันแล้วอ่ะ มันยังมีแรงโน้มถ่วงที่เยอะมากๆที่กดกดกดให้อะตอม
<laughs> รวมกันได้
มันรวมกันได้มันเสริมกันใช่ ซึ่งบนโลกแรงโน้มถ่วงเราก็ไม่เท่า อุณหภูมิเราก็ไม่เท่า
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องผลิตเครื่องที่จะทดลองนี้ขึ้นมา
ที่ เขาก็คือเหมือนว่าต้องจำลองสถานการณ์สภาวะที่คล้ายๆกับ
ใช่
ดวงอาทิตย์หรือดาวโลกอันนั้นแหละเพื่อที่จะให้เกิดปฏิกิริยาฟิวชันขึ้นมา
ใช่ แล้วเราจะเอาพลังงานนั้นมาใช้ประโยชน์ ที่หลายๆคนหรือหลายๆข่าวก็จะเรียกว่าดวงอาทิตย์เทียม
อืมแล้วข่าวนี้นี่เขาผลิตหรือทดลองกันที่ไหนอะคะน้องนัท
อันนี้มันเป็นเล่าถึงข่าวเราพูดถึงวิชาการไปเยอะมาก <laughs> ไอ้ข่าวเนี้ยมันเป็นโปรเจกต์จากห้องปฏิบัติการเจ็ตค่ะ หรือว่า Joint European Torus
อ๋อ
ในประเทศอังกฤษที่ถือว่าสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง เขาสามารถผลิตพลังงานออกมาจากกระบวนการเนี้ยฟิวชันเนี่ยได้ 59 เมกะจูลในเวลา 5 วินาที ก็คือเครื่องทำงาน 5 วินาทีเนี่ยได้พลังงานออกมา 59 เมกะจูล
แล้วมันเยอะไหมคะ59เมกะจูล
จริงๆมันไม่เยอะนะคะ
อืม
<laughs> แต่มันเยอะกว่าปี 40 ที่เขาเคยทำไว้ถึง 2 เท่า
อืม
ที่บอกว่าไม่เยอะเนี่ยมันเป็นด้วยเรื่องข้อจำกัดของอุปกรณ์ที่มันมีอ่ะแบบเราไม่สามารถที่จะใหญ่ได้แล้วก็เอาพลังงานออกมาได้ขนาดนั้นแต่เขาไม่จบแค่นี้นะ
อืม อ่า
เขามีการต่อยอดค่ะ เขาจะเอาผลแลบผลงานวิจัยอะไรเงี้ยไปให้โครงการที่ใหญ่กว่า
ก็คือให้มันแบบผลิตได้มากขึ้นอย่างนี้ไหม
ก็คือ ใช่ก็เหมือนเอาแนวทางที่เขารู้แล้วว่ามันต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อือหือ
5 วินาทีได้ 59 เมกะจูล เขาอาจจะไปขยายผลให้มันแบบ 5 วินาทีเป็น 5 ชั่วโมงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อะไรแบบนั้นอืม
เขาจะเอาผลแลบเนี่ยไปให้โครงการที่ชื่อว่า ITER ในประเทศฝรั่งเศสค่ะ
อืม
ที่กำลังจะขึ้นโครงการและตอนเนี้ยกำลังจะทำโปรเจกต์นี้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องรอติดตามต่อไปว่า ITER เนี่ยจะเริ่มผลิตพลังงานได้ตอนไหน ที่สำคัญคือพลังงานจากนิวเคลียร์ฟิวชันน่ะนอกจากจะไม่ปล่อยกัมมันตรังสีได้มากเหมือนฟิชชันแล้วเนี่ย มันยังเป็นพลังงานสะอาดด้วยนะคะ คือไม่ปล่อยคาร์บอนสู่สิ่งแวดล้อม เพราะว่าไม่มีการเผาไหม้คาร์บอนเหมือนพลังงานจากพลังงานฟอสซิลค่ะ ก็เลยไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศ แล้วจะทำให้เป็นแก๊สเรือนกระจกนั่นเอง
ค่ะขอเสริมน้องนัทนิดนึงนะคะว่าการทดลองนิวเคลียร์ฟิวชันที่เราพูดถึงกันนี้นะคะเขา ได้นำอนุภาคดิวเทเรียมนะคะและทริเทียมซึ่งเป็นไอโซโทปของอะตอมไฮโดรเจนนะคะมาเป็นเชื้อเพลิงในการทำปฏิกิริยานะคะซึ่งเมื่อ2อนุภาคนี้รวมตัวกันแล้วนะคะก็จะเกิดเป็นก๊าซฮีเลียมนะคะแล้วก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมานั่นเองนะคะซึ่งพลังงานนิวเคลียร์ที่ข้อดีของมันอย่างที่น้องนัทได้เล่าไปนะคะว่ามันไม่ปล่อยคาร์บอนนะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยก็คาดว่าอาจจะมาใช้เป็นพลังงานทดแทนนะคะแทนพลังงานฟอสซิลอย่างเช่นน้ำมันดิบหรือถ่านหินที่อาจจะมีวันหมดไปได้ก็หวังว่าถ้าการทดลองแบบประสบผลสำเร็จได้ดีนี่ก็น่าจะเป็นความหวัง
อืม อืม ใช
ของโลกเราเลยนะคะ
่ เพราะว่าอย่างน้อยการผลิตนิวเคลียร์ฟิวชันคือผลิตได้เรื่อยๆด้วยไม่ได้หมดไปเหมือนพลังงานฟอสซิล ที่ต้องใช้เวลาไม่เป็นล้านล้านปีถึงจะผลิตได้อีก
อืม
อืม
ก็ให้กำลังใจนักวิทยาศาสตร์กันต่อไปนะคะ
เก่งนะ
ค่ะคราวนี้เราลองมาเข้าข่าวกันต่อไปนะคะกับข่าวนักวิทยาศาสตร์ใช้เซลล์จากหัวใจคนหัวใจมนุษย์นะคะมาเป็นตัวช่วยให้หุ่นยนต์ปลาขับเคลื่อนได้ปกติจะได้ยินอะไรนะหุ่นยนต์มาช่วยมนุษย์ใช่ไหมแต่นี้เอาเซลล์มนุษย์ไปขับเคลื่อนหุ่นยนต์มันเป็นยังไงนะคะ
ใช่ เออ มันแปลกๆแต่ก็น่าสนใจนะ
<laughs> ค่ะซึ่ง
เล่าต่อเลยค่ะอยากฟังเหมือนกัน
ข่าวนี้นะคะเป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัย Harvard นะคะที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะซึ่งจากงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้เอาเซลล์กล้ามเนื้อมนุษย์ซึ่งเป็นเซลล์ที่เขาสังเคราะห์ขึ้นมาจากสเต็มเซลล์อีกทีหนึ่ง
อืม
นะคะเอาสเต็มเซลล์มาสังเคราะห์เป็นเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจมนุษย์เนี่ยแล้วก็เอาเซลล์วันนี้นะคะไปใส่ในหุ่นยนต์ปลาซึ่งพอเอาไปใส่ปุ๊บเนี่ยก็เห็นว่าปลาเนี่ยสามารถว่ายน้ำได้จากการเต้นของกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยทำให้ปลาว่ายน้ำได้นานถึง3เดือน
อ๋อ อ๋อ นานนะอยู่ๆแบบไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีฐานใช่ไหม <laughs> มัน
<laughs> ไม่มีฐานไม่มีแบตเตอรี่แต่ว่าหุ่นยนต์ปลาเนี่ยว่ายน้ำได้ด้วยกล้ามเนื้อหัวใจที่แบบเหมือนกระตุกหรือเต้นอยู่เนี่ย
อ๋อ โอ้ เออเออเออ
ได้ถึง3เดือนแล้วเขาก็เลยเรียกเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยนะคะว่า Bio Hybrid Fish
อ๋อเป็นไฮบริดไปเลย
นะคะ ใช่เป็น Bio ใช่
สองทาง
<laughs> Bio Hybrid Fish
เออมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเนอะว่าแบบในสมัยก่อนอะคือนัดก็เคยเล่นหลายๆคนอาจจะเคยเล่นหุ่นยนต์ปลาไขลาน <laughs> มันก็ไปด้วยลานที่เราไขแต่อันเนี้ย
อ่าฮะ
ไปด้วยการเต้นของหัวใจที่มาจากกล้ามเนื้อของมนุษย์เรา
ใช่
ทำให้อะไรนะว่ายน้ำได้ถึง3 เดือนก็เป็นเรื่องที่เออแปลกดีแล้วแบบแล้วเขาทำไมมันต้องเป็นปลาด้วยอะ
นั่นสิคะก็คือหลายๆคนคงสงสัยเหมือนกันที่เขาบอกว่าที่ต้องเป็นปลาเนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากการสังเกตของเขาว่าเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยนะจริงๆนักวิทยาศาสตร์จะต้องมีจินตนาการนิดนึงเนอะเวลาทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ก็คืออันเนี้ยเขาสังเกตเห็นกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันมีการยืดหดขยับซ้ายขวาเนี่ย
อ่า
แล้วก็คงนึก แล้วก็เขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยมันมีลักษณะการเคลื่อนไหวอะไรเนี่ย
อืม
คล้ายกับปลาม้าลาย <laughs> เดี๋ยวอาจจะมีภาพให้นะคะถ้า
ปลาม้าลายหน้าตาเป็นยังไงอะ เดี๋ยวรอเดี๋ยว search ดูเลยเหมือนกัน
ในคลิป ใช่เขาบอกว่าเนี่ยอ่ะมันมีการขยับเคลื่อนที่เนี่ยคล้ายปลาม้าลายคราวนี้ก็เลยลองทำหุ่นยนต์มาหุ่นยนต์ปลาขึ้นมาแล้วเอากล้ามเนื้อนี้ไปใส่ดูซิว่ามันจะเคลื่อนที่เหมือนปลาอะไรได้ไหม
อ๋อ อ๋อ
ใช่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำจบแค่นั้นไม่ได้ทำแค่เล่นๆว่าปลาจะว่ายได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีเป้าหมายที่ไกลกว่านั้นก็คือเขาอาจจะเอาไปต่อยอดนะคะในการพัฒนาหัวใจเทียมสำหรับ
อ๋อเหรอ อา
หัวใจพิการที่อาจจะเป็นความผิดปกติที่พบในพวกในเด็กนะคะ
อืม
ก็น่าสนุกแล้วก็เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ
น่าสนุก เกิดประโยชน์ที่เขาเอาปลานอกจากสังเกตพฤติกรรมปลาม้าลายใช่ไหมเขาอาจจะแบบอยากทดสอบด้วยว่าแบบมันจะเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไปได้นานขนาดไหนก็เลยต้องอยู่ในน้ำเพราะถ้าอยู่บนบกอ่ะก็อาจจะต้องใช้แรงขับเคลื่อนที่มากกว่านั้น
อืมอืม อ่าฮะ
ใช่เพราะในน้ำมันจะมีแรงพยุงมีอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบมีการเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้พูดถึงการต่อยอดเมื่อกี้ที่เขาบอกหัวใจเทียมใช่ปะ
อ่า อืม
หัวใจเทียมเนี่ยที่นะเคยได้ยินมานะมันก็มีทั้งผลิตจากซิลิโคน พลาสติกไทเทเนียมอลลอยอะไรต่างๆโพลิเมอร์ต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้มันจะเกิดจาก Bioprinting 3D หรือว่าพวกการพิมพ์สามมิติที่เคยเห็นมานะแต่ในข่าวนี้เป็นการเอาเซลล์หัวใจจากมนุษย์จริงๆอ่ะมาทำหัวใจเทียมให้กับมนุษย์อีกทีนึงอ่ะก็เป็นอะไรที่
อืม
Amazing ถือว่าเป็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่งของทางการแพทย์นะคะ
Amazing อืม
Amazing จริงๆต้องรอดูเผื่อแบบเขาเรียกอะไรนะอวัยวะเพิ่มเติมที่มาจากเซลล์คนจริงๆมันอาจจะไม่ได้มีการต่อต้านหรือปฏิเสธเหมือนอวัยวะที่มาจากซิลิโคนก็ได้ก็ต้องรอดู
อ่า ใช่ก็อาจจะมีความซับซ้อนในเรื่องของทาง
การเข้ากันได้เราพูดไม่ถูกเหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่
<laughs> ใช่ มาต่อกันที่ข่าวโควิดบ้างค่ะโควิดอีกแล้วไม่ว่าจะผ่านมากี่วีคเราก็ยังอยู่กับโควิดเหมือนเดิม
แล้วก็เราก็ต้องอยู่กับโควิดให้ได้นะคะ
ใช่แต่ข่าวที่นัดกำลังจะพูดถึงเนี่ยไม่ได้เป็นโควิดในคนแต่ว่าเขาไปเจอโควิดในกวาง
<laughs> อืม อ๋อเขาไปเจอได้ยังไงคะ
กวางนี่แหละแต่ว่าเป็นกวางที่นิวยอร์กค่ะที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
เป็นรายงานข่าวจากหลายๆสำนักเลยค่ะทั้งไม่ว่าจะเป็น Reuters หรือ Science Alert
อืม
เขาบอกว่าทีมนักวิจัยจาก Pennsylvania State University ไปตรวจเลือดแล้วก็ตรวจสารคัดหลั่งในกวางอาจจะเป็นโครงการของสัตวแพทย์อะไรอยู่แล้วที่เขาจะต้องไปตรวจสัตว์ป่า
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ไปเจอว่า กวางเนี่ยมีแอนติบอดีไวรัสโคโรนาก็แสดงว่าโป๊ะเลย
โป๊ะขึ้นมา
<laughs> ก็คือเขาก็เลยสันนิษฐานว่ากวางเนี่ยมันต้องติดเชื้อไวรัสโคโรนามาก่อนแน่ๆเลย
<laughs> อืม
แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่เจอโรคในสัตว์ป่าโรคนี้ในสัตว์ป่า
อืมก็เลยคือถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนคล้ายๆกับอย่างนี้ไหมคะว่าเอ้ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ไหมที่ว่า ไวรัสเนี่ยเข้าไปฝังตัวอยู่ใน host ที่ไม่ใช่คนแล้วมันก็อาจจะเกิดการเขาเรียกว่าการกลายพันธุ์ไหม
ใช่ อืม
แล้วถ้ากลายพันธุ์แล้วกลายเป็นสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่ารับมือยากเนี่ยมันจะยังไงต่ออะไรเงี้ยก็น่ากังวลกันอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ นี่ก็เป็นข้อกังวลหนึ่งเลยค่ะที่ในข่าวก็เขียนไว้เหมือนกัน เพราะว่า DNA host คนกับ DNA host ที่เป็นกวางมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว และไวรัสที่เข้าไปฝังตรงนั้นน่ะจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆหรือเปล่าอันเนี้ยก็เป็นข้อกังวล
อืม
เพราะว่ากวางที่พูดมาเนี่ยเป็นสายพันธุ์กวางหางขาวค่ะ
อือฮึ
ในสหรัฐมีกวางชนิดนี้อยู่แบบ30ล้านตัวประชากรกวางอ่ะ
เยอะเยอะ
ครึ่งหนึ่งของประชากรคนไทยเลยค่ะ
อืมเยอะเยอะมาก
เขาก็เลยกลัวว่าจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ใหม่ๆก็เลยเร่งศึกษาว่ามันจะมีการกลายพันธุ์ไหม
ก็หวังว่าเขาจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เนาะอย่างโดยเร็วนะคะคราวนี้เราจะชวนคุณผู้ฟังนะคะมาดูข่าวแปลกๆฟังข่าวแปลกๆอันนี้นะคะจากที่ประเทศเม็กซิโกจะว่าแปลกไหมเดี๋ยว
ตรวจสอบ ใช่ <chuckles> เออ
ต้องลองมาดูกันนะคะก็คือล่าสุดเนี่ยเขาพบว่ามีคนเนี่ยอัปโหลดคลิปวิดีโอ
ค่ะ
ว่าเป็นนกแบล็คเบิร์ดหัวเหลืองค่ะอยู่ดีๆเนี่ยก็ตกลงมาที่พื้นซึ่งนกกลุ่มเนี้ยนะคะคือเป็นนกที่อพยพหนีอากาศหนาวมาจากแคนาดานะคะเข้ามาที่เม็กซิโกนะคะแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยก็ตกลงมาตายพร้อมกันหลายร้อยตัวเลยค่ะโดยที่สถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือที่เมืองชิวาวาตอนเหนือของเม็กซิโกนะคะเป็นระแวกชุมชนค่ะซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์แปลกๆนี้นะคะก็มีทีมผู้เชี่ยวชาญสัตวแพทย์เนี่ยออกมาให้ความเห็นนะคะถึงสาเหตุที่เป็นไปได้โดยสาเหตุหลักๆ2อย่างที่เขาคาดกันนะคะก็คืออย่างแรกเนี่ยนกเนี่ยอาจจะได้รับสารพิษสูดสารพิษเข้าไปหรือ2นะคะอาจจะเกิดจากกระแสไฟฟ้านะคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านคนแล้วก็มีเสาไฟฟ้าอยู่ด้วย
อืม อ๋อ
ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ที่กระแสไฟฟ้าที่ส่งผ่านเนี่ยไปสู่นกเนี่ยเป็นฝูงทำให้
อาจจะมีไฟรั่วไฟอะไรใช่ไหม
ใช่อะไรแบบนั้นก็เลยทำให้นกเนี่ยตกลงมาแต่ว่าถามว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปที่ยืนยันออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรค่ะ
อืม ซึ่งปกตินกอพยพเนี่ยเขาก็จะบินกันเป็นฝูงอยู่แล้วพูดถึงข่าวนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าการที่นกอพยพบินเป็นฝูงเนี่ยเป็นการป้องกันจากการโจมตีของผู้ล่าต่างถิ่นค่ะเวลาเขาไปเขาก็เลยไปกันเป็นกลุ่มเพราะว่าคนเดียวหัวหายไงไปเป็นกลุ่มปลอดภัยกว่า
<chuckles>
แต่ที่โชคร้ายก็คือเวลาเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยก็เกือบยกฝูงเหมือนกัน
อืม
อุตส่าห์หนีหนาวจากแคนาดาลงมา
อืม
ก็กลับมาตายต่างถิ่นก็เสียใจกับฝูงนกด้วยนะคะ
อืม คราวนี้ลองบินสูงขึ้นไปอีกนิดนะคะจากข่าวนกเรา
อ๋อ
บินขึ้นไปถึงอวกาศกันเลยนะคะคราวนี้
อ๋อข่าวสเปซ
ค่ะใช่กับข่าวนี้เลยค่ะแต่ว่าไม่ค่อยน่าจะไม่ใช่ข่าวดีเท่าไหร่นะคะสำหรับ SpaceX เพราะว่าคือก่อนหน้านี้เมื่อประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์วันที่3
ทำไมอะคะ
SpaceX เนี่ยเขาได้ส่งดาวเทียมเซตใหม่ขึ้นไปทั้งหมด 49 ดวง
อ๋อ
แต่ว่าส่งไปได้อาทิตย์กว่าๆเท่านั้นค่ะ ก็มีข่าวนี้เกิดขึ้นก็คือ40 ดวงจาก 49 ดวงเนี่ยถูกทำให้เสียหายโดยพายุสุริยะ
พายุสุริยะก็จะมีมาเรื่อยๆอยู่แหละแต่ว่าจะแรงน้อย
ใช่ค่ะ ซึ่งคราวนี้นะคะก็คือดาวเทียมของ SpaceX เนี่ยนะคะ กลุ่มดาวเทียม Starlink 49 ดวงเนี่ย ตอนที่เจอพายุสุริยะเนี่ยเขาอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ
ค่ะ
210 กิโลเมตรจากพื้นผิวโลก
อืม
ซึ่งเป้าหมายของเขาเนี่ยจริงๆจะต้องไปที่ประมาณ 550
อืม
กิโลเมตร ก็คือเกือบครึ่งทางแล้วแต่ว่ายังไปไม่ถึงจุดที่จะต้องไปโคจร
อืม
ก็เจอกับพายุสุริยะ ซึ่งการเกิดเนี่ยก็คือจะทำให้เป็นการเพิ่มอากาศตรงนั้นนะคะ จะมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้น แล้วก็เกิดแรงต้านอากาศในบริเวณที่ดาวเทียมอยู่เนี่ยเยอะขึ้น ซึ่งจริงๆเนี่ยดาวเทียมเขาออกแบบมานะว่าเมื่อเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยให้ทำยังไง
อืม
คือให้พยายามที่จะแบบหาวงโคจรนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ก็ไม่สำเร็จก็เลยไม่สามารถที่จะขึ้นไปโคจรได้ แล้วก็จะต้องหลุดวงโคจรไปแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังตกลงมา
อ๋อ
แต่คราวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ผลกระทบกับโลก เพราะว่าในช่วงที่ตกลงมาก็คงจะถูกเผาไหม้
อ่า
โดยชั้นบรรยากาศหมดไปแล้วนะคะ
คือเขาคิดมาแล้วแหละว่าแบบถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยดาวเทียมเขาจะต้องไม่เป็นอันตรายต่อโลกและสิ่งแวดล้อมก็ดีนะแต่ขอเพิ่มเติมในเรื่องพายุสุริยะนิดนึงไอ้ตัวพายุสุริยะเนี่ยมันเกิดจากอนุภาคพลังงานที่มีประจุจำนวนมากอะที่ปล่อยมาจากดวงอาทิตย์ซึ่งมันจะมารบกวนสนามแม่เหล็กโลกแล้วก็ชั้นบรรยากาศของโลกที่แบบมีการโคจรนี่แหละ
ใช่ ใช่
มันก็เลยส่งผลกระทบต่อระบบติดต่อสื่อสารหรือระบบการทำงานของดาวเทียมในวงโคจรนั่นเองค่ะในบางกรณีก็อาจจะมีผลกระทบต่อระบบการติดต่อสื่อสารภาคพื้นดินบนโลกด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นดาวเทียม Starlink ทั้งหมด 40 ดวงที่โคจรอยู่ระยะตรงนั้นพอดีอ่ะมันก็เลยโดน
ใช่ใช่ค่ะซึ่ง
ก็คือเก็บกู้ไม่ทันด้วย
ไม่ทันไม่ทันแต่ว่าพอดีที่เขาออกแบบมาให้เป็นดาวเทียมขนาดเล็กมันก็เลยถูกเผาไหม้หมดไปก่อนก็คือไม่
อื ม
จริงๆเขาก็มีการ detect แหละว่ามันจะมีพายุสุริยะอะไรแต่ว่าอย่างที่บอกแหละค่ะว่าความไม่แน่นอนก็คือ
ใช
ความไม่ใช่อะไรนะความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะคะถึงแม้จะมีการมอนิเตอร์อย่างดีแล้วแต่ว่า
่ใช่ ค่ะ ใช่
สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นได้
ขนาดเขาคิดแนวทางที่จะป้องกันแล้วนะก็ยัง่
ใช
รับมือไม่ได้แต่ที่รับ่มือได้อย่างหนึ่งคือไม่เป็นขยะอวกาศนี่แหละชอบมากตรงนี้
ใช อืมใช่
แต่ความเสียหายอย่างหนึ่งที่ SpaceX เสียแน่ๆคือเสียเงิน
เสียเงินใช่
ใช่เพราะเขาลงทุนไปกับโครงการนี้เยอะเหมือนกันได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้เขาส่งขึ้นไปหลายดวงแล้ว
อืม
แต่ไอ้ล็อตล่าสุดดันโดนพายุสุริยะก็เลยแย่นิดนึง
แต่คงไม่กระทบมากหรอก <laughs> เพราะว่าบริษัทรวยอยู่แล้ว
เขารวย ใช่ มาถึงข่าวดีๆที่ยังคงเป็นข่าวอวกาศกันบ้างค่ะ หลังจากที่เราติดตามการส่งกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บกันมาตั้งหลาย EP แล้ว ใน EP นี้เราจะขออัปเดตเรื่องตื่นเต้นนิดนึง รู้ไหมคะว่าตอนนี้เราได้ภาพแรกจากกล้องแล้วนะคะ
เฮ้ยเห็นมี
เฮ้ยเห็นไหมมีคนแชร์เยอะ
คนแบบใช่ใช่ใช่
อันนี้มันเป็นรายงานจาก NASA เลยค่ะ อันนี้คือนัดเห็นครั้งแรกคือนอนไถ Twitter อยู่ แล้วเราไป follow ในตัวของ account NASA ไว้ แล้วเขาก็อยู่ดีคืนวันที่จำไม่ได้แล้วประมาณ
อ่า
4 ทุ่มอ่ะ เขาก็โพสต์ว่าแบบเฮ้ยมีภาพแรกมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แต่เห็นมันมีสองภาพอยู่นะหมายถึงว่าที่บอกว่าเป็นภาพแรกนู่นอ่าค่ะ
ใช่ใช่ ใช่นี่แหละ เดี๋ยวเราจะเล่าลำดับให้ฟังนิดนึง
ค่ะ
ภาพที่เขาถ่ายออกมาเนี่ยมันเป็นภาพตอนที่กำลังปรับกระจก 18 บานให้เข้าที่เข้าทางก่อน
อืม
ก็คือเป็นภาพจากการคาลิเบรตกล้อง ซึ่งภาพเนี่ยเป็นภาพของดาวฤกษ์ดวงหนึ่งในกลุ่มดาวหมีใหญ่
อือหือ
ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่แยกออกมา 18 ดวงเหมือนแยกร่างได้ เพราะว่ากระจกมันยังปรับระนาบไม่ได้มันยังหาจุดโฟกัสไม่ได้
อ่า
ใช่ ไอ้ดาวดวงเดียวมันก็เลยแยกเป็น 18 บาน เดี๋ยวใน YouTube เราจะขึ้นภาพให้ดูด้วยค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าแสงเนี่ยที่มันมากระตกกระทบที่กระจกรับแสงมันยังไม่ตกไปที่ center หลักซะทีเดียว
ก็คือแต่ละบานก็ตกที่แต่ละบานด้วยแต่ว่า <chuckles> แล้วมันไม่ยังไม่มารวมกันอะไรอย่างงี้
ใช่มันตกที่ center ของแต่ละบาน ใช่พอมันตกที่ center ของแต่ละบานปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นว่ามีดาว 18 ดวงที่เป็นดาวดวงเดียว
อ่า
เหมือนเราเวลาทำตาเบลอๆเราจะเห็นภาพซ้อน
อ่าอ่า
ไอ้กระจกนี้ก็เหมือนกัน ถ้าทางทีมนักวิจัยเขาปรับกระจกเสร็จทุกบานแล้วเนี่ย แสงก็จะรวมไปตกที่จุดจุดเดียวเหมือนก้นกระทะ เพราะว่ากระจกที่เขาเกลาออกมา
อ่าฮะ
มันจะค่อนข้างที่จะเป็นรูปแบบโค้งๆกระทะ
อ่าฮะ
นิดนึง พอมันไปรวมกันปุ๊บภาพก็จะมาแยกแหละ เราว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ
อืม
ที่จะแบบแสดงว่าอุปกรณ์ถ่ายภาพของเขาอะใช้งานได้
อ่า รับแสงได้อะไรได้
รับแสงได้ถ่ายงานได้ก็เหลือแค่ปรับกระจกแค่นั้นแหละ
อืม
นอกจากนี้กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บเนี่ยยังเซลฟี่ตัวเองด้วยนะ
อืมมีโหมดเซลฟี่ด้วย
เซลฟี่ภาพกระจกรังผึ้งทั้ง 18 บานออกมาโดยใช้เลนส์พิเศษที่อยู่ในกล้องที่เขาเรียกว่า NIRCam
อือฮึ
ก็คือ Near Infrared Camera
อ่าฮะ
ก็คือการกล้องที่ถ่ายภาพอินฟราเรดระยะใกล้ ซึ่งตรงนี้มันจะมีหน้าที่ถ่ายภาพกระจกหลักของตัวกล้องโทรทัศน์โดยเฉพาะค่ะ มันเอาไว้ถ่ายกระจกตอนปรับกระจกอะ <laughs> ว่ามันปรับเข้าที่หรือยัง
อ๋อว่าแบบปรับ <chuckles> อาๆๆ
ใช่ มันจะมีเลนส์พิเศษที่อยู่ในกล้อง NIRCam
แบบ self check ดูตัวเอง
ใช่ใช่เช็คก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะอ๋อซึ่งกล้องเจมส์เว็บที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะคะขอเล่าเพิ่มอีกนิดนึงว่ามันเป็นกล้องโทรทัศน์นะคะที่จะมาแทนกล้องฮับเบิลที่โลกเราเนี่ยเคยใช้มายาวนานกว่า30ปีซึ่งกำลังจะหมดอายุขัยในเร็วๆนี้
ค่ะ <laughs> เรียกว่าหมดอายุขัย
<chuckles> หมดอายุขัยใช่แล้วกล้องเจมส์เว็บเนี่ยก็จะมาแทนนะคะโดยมี2ภาพนี้ออกมานี่ก็ถือเหมือนเป็นการแจ้งเกิดของกล้องเจมส์เว็บได้ดีทีเดียวนะคะ
แจ้งเกิดแล้วนะ
ซึ่งถ้าพูดถึงความแตกต่างของกล้องทั้ง2ตัวนี้นะคะ คือ2ตัวเนี้ยโอเคแหละเป็นกล้องโทรทัศน์เหมือนกัน แต่ที่มันมีความแตกต่างกันก็คือย่านความยาวคลื่นที่ใช้ในการถ่ายภาพค่ะ โดยกล้องฮับเบิลเนี่ยจะถ่ายภาพในช่วงแสงที่ตามองเห็น
อา
ไปจนถึงย่านอินฟราเรดระยะใกล้
อา
แต่ว่าตัวเจมส์เว็บเนี่ยนะคะจะถ่ายภาพช่วงแสงสีแดงไปจนถึงอินฟราเรดระยะกลางก็คือเหมือน
ชิปไปนิดหนึ่งอืม
ชิปย่านความถี่ออกไปนิดนึงค่ะ
อืม
ลองมาดูข่าวต่อไปกันบ้างนะคะ เป็นข่าวในประเทศไทยของเราเองนะคะ
อืม
จากอวกาศกลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะคะ
กลับมาประเทศไทยกันนิดหนึ่ง
ซึ่งเป็นข่าวที่น่ายินดีแล้วก็น่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ สำหรับน้องๆจากโรงเรียนคัมภีร์วิทยาจังหวัดยะลาบ้านเรานะคะ ที่ คิดค้นสีทาบ้านทนความร้อนนี่เป็น
อืมทนยังไงคะเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นสีทาบ้านทนความร้อนที่มีส่วนผสมมาจากแกลบที่เหลือใช้จากการทำเกษตรกรรมในจังหวัดยะลา
แกลบ แกลบข้าวเราเนี่ยนะอ๋อ
แกลบข้าวใช่ ช่วยเกษตรกรด้วยนะคะเนี่ย
ใช่
คือการคิดค้นเนี่ยนะคะทำให้เขาเนี่ยได้สีทาบ้านที่ทนความร้อนได้ถึง 700 องศาเซลเซียส ซึ่งน้องๆเนี่ยก็ได้รับการชื่นชม แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2565 ไปครองด้วย ยินดีด้วยนะคะ
เจ๋งนะก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นแสดงว่าแกลบมันต้องเป็นตัวแปรต้นแน่เลยที่ทำให้แบบมีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่ทำให้สีทาบ้านที่มีอยู่แล้วเนี่ยทนความร้อนได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าในแกลบเนี่ยพบว่ามีปริมาณซิลิก้าอยู่
ซิลิก้า
คือมีซิลิก้า สารซิลิก้าอยู่ในแกลบ
อ๋อ
ซึ่งซิลิก้าเนี่ยมีคุณสมบัติในการทนความร้อนได้
ก็คือแก้วใช่ไหมเป็นจบอย่างที่เรารู้จักกันก็คือแก้ว
ซิลิก้าใช่
อืม
มีเป็นส่วนผสมอยู่ในนั้น
มันใช่
คือทนความร้อนได้ แล้วปริมาณซิลิก้าที่อยู่ในแกลบเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันมีมาตั้งแต่ตอนที่เป็นต้นข้าวในนาแล้ว
อืม
ก็คือเนื่องจากรากของต้นข้าวเนี่ยมันก็จะดูดซึมธาตุอาหารต่างๆที่จำเป็น
อ๋อ
รวมทั้งธาตุซิลิคอนเนี่ย แล้วสารละลายซิลิคอนเนี่ยนะคะ ก็จะลำเลียงมาอยู่ที่บริเวณผิวด้านนอกของเปลือกเมล็ดข้าว และกลายเป็นซิลิก้าที่รวมกับเส้นใยประเภทเซลลูโลสและลิกนิน เกิดเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงของเปลือกข้าวหรือแกลบนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเขาเอามาผ่านกระบวนการเนี่ยก็ได้ตัวที่เป็นนาโนซิลิก้าขึ้นมา
อ๋อ
แล้วเขาก็เอาตรงเนี้ยไปผสมกับสีทาบ้านปกติ
อ๋อ
ในสัดส่วนประมาณ1ต่อ100
อืม
คือไม่เยอะ คือใช่แค่
1%
1% ใส่ไปกับสีทาบ้านปกติทำให้สีนั้นมีคุณสมบัติพิเศษกันความร้อนได้
เออดีนะไอ้ที่ใส่1%ยังขนาดนี้ถ้าเราใส่ว่าเยอะๆมัน
เจ๋ง อันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ ก็ไม่แน่เนอะเพราะว่าถ้าใส่เยอะมันอาจจะไม่เป็นสีทาบ้านแล้วมันก็อาจจะแบบ
อาจจะเป็นสูตรของเขา อะไร
มีคุณสมบัติผิดไปจากสีทาบ้านก็เลยต้องใส่แค่1%อาจจะทดลองเขาอาจจะ
เป็น อืม
vary ตั้งแต่0.1 0.2อะไรอย่างนี้ไปด้วย1 2 3 4แต่มันดีที่1ไงก็เลยเอาเนี่ยแหละเป็นผลการทดลอง
อา ใช่ แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดเป็นข้าวเป็นแกลบที่มาจาก
เชียงรายอย่างเงี้ยเหรอ
จัง เออจะมีปริมาณซิลิก้าเท่า
ต้องด
แกลบทีู่มาจากจังหวัดยะลาหรือเปล่า
กายภาพดินตรงนั้นแล้วว่ามีซิลิคอนมากน้อยขนาดไหน
นั่นน่ะสิน่าสนใจ
แต่ไม่เป็นไรเราใส่ปุ๋ยเข้าไปได้
ใช่แต่ก็ชื่นชมน้องๆนะคะที่แบบไอเดียบรรเจิดแล้วก็ทำต่อ่ยอดให้เป็นประโยชน์ได้ขนาดนี้
ใช่ ใช นอกจากลดขยะแล้วยังได้สีทนความร้อนแล้วก็ทำให้ชาวบ้านขายแกลบได้ด้วย
<chuckles> ดีดีเลย
<laughs> ใช่ นอกจากข่าวประเทศไทยที่เป็นเรื่องดีๆแล้วเรามาถึงเรื่องในประเทศไทยที่ค่อนข้างติด top chart อยู่นะในอาทิตย์ที่แล้วที่แบบใครๆก็พูดถึงก็คือมีการส่งผัดกะเพราไปขอบอวกาศค่ะ
อืมทำไมต้องเป็นผัดกะเพราเนาะ
ค่อนข้าง อันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะว่า ข่าวเนี้ยค่อนข้างดังหลายๆคนก็คิดว่าแปลก
อืม
แล้วก็เกิดคำถามว่าทำไปทำไมอ่ะ
อ๋อ
เล่าก่อนว่าไอเดียเนี้ยไม่ใช่ไอเดียของ GISTDA นะ
อืม
เป็นไอเดียของยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่เขาเป็นคนทำ
ค่ะ
YouTube อ่ะ เขาอยากจะทำคอนเทนต์ส่งผัดกะเพราขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ ก็เลยเดินไปหา
อือฮึ
GISTDA ที่เขาเป็นหน่วยงานที่มีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีอวกาศแล้วก็ภูมิสารสนเทศอยู่แล้ว
อืม
ช่วยหน่อยสิยูเก่งด้านนี้แต่ไออยากทำอย่างเงี้ยช่วยไอหน่อยมีคำแนะนำไหมอะไรอย่างงี้
อะฮะ <chuckles> ค่ะ
GISTDA ก็เลยตอบว่าตกลงเพราะว่า
อืม
จะได้ศึกษาชั้นบรรยากาศไปในตัวด้วยเพราะปกติแล้ว GISTDA เขาก็จะส่งบอลลูนตรวจสภาพอากาศอะที่เป็น High altitude แรงดันสูงอะไรเงี้ยขึ้นไปอยู่แล้วขึ้นไปเป็นประจำอยู่แล้วไอตัวที่เขาส่งขึ้นไปจะส่งขึ้นไปประมาณ
อา ค่ะ
30-100 กิโลเมตร
ก็เกือบถึงระดับอวกาศแล้วนะ
อวกาศขอบต่ำ
ใช่
ก็คือเลยเพดานบินขึ้นไปแต่ว่าไม่ถึงอวกาศอยู่แค่ขอบต่ำเขาจะส่งอย่างบอลลูนไปเสมอๆอยู่แล้ว
อือฮึ
งานนี้ GISTDA ก็เลยบอกว่าโอเค <laughs> เขาส่งไปอยู่แล้ว
ก็คือปกติอะส่งไปอยู่แล้วแล้วคราวนี้จะส่งผัดกะเพราตะ
มันจะเป็นอะไรไปใช่แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย
หิ้วขึ้นไปด้วยอา อาๆๆ
GISTDA ไม่ได้ใช้ภาษีประชาชนเลยนะ
อา
อันนี้ต้องอธิบายก่อนบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าคุณเอาภาษีประชาชนมาส่งผัดกะเพรานี่หรออะไรอย่างนี้ไม่ใช่ทางยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดค่ะ
อือฮึ
ซึ่ง รู้ไหมว่าเขาหมดไปประมาณกี่บาทยูทูบเบอร์คนเนี้ย
นั่นสิ
5-7 หมื่น
5-7 หมื่นเพื่อที่จะได้คอนเทนต์ผัดกะเพราอันนี้แต่ก็น่าสนใจ
เจ็ดใช่ เขาคงอยากรู้แล้วว่าแบบ
เออเขา
เขาบอกว่าผัดกะเพราเป็นอาหารโปรดของเขาเพราะเขาไม่ใช่คนไทยเขาเป็นต่างชาติ
อา
ใช่เขาก็เลยอยากที่จะส่งอาหารโปรดของเขาขึ้นไป
ขึ้นไปเพื่อที่จะดูว่า
มันเป็นยังไง
คือหมายถึงว่าขึ้นไปอวกาศแล้วจะเป็นยังไงอย่างงี้
ใช่ลงมามันจะยังเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ยังเป็นผัดกะเพราอยู่ไหมยังอร่อยอยู่ไหมอะไรงี้ไหม
ใช่ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะชื่อช่อง YouTube เขาให้ด้วยเผื่อใครสนใจซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้รอทำคลิปอยู่
อืมค่ะก็ซึ่งก่อนที่เขาจะส่งขึ้นไปเนี่ยเขาก็มีการคิดแบบวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะคะเขาไม่ได้แบบว่าแค่เหมือนเอาอะไรเล่นๆติดโดรนขึ้นไปแต่ว่าอันเนี้ยเขามีการออกแบบการทดลองนะคะมีการ
ใช่ เออ ใช่ อืม
กำหนดปัญหา ตั้งข้อสงสัยตั้งสมมุติฐานหาพื้นที่ที่เหมาะกับการปล่อยแล้วก็เลือกเครื่องมือมาใช้นะคะจนไปถึงการทำระบบติดตามแล้วก็สรุปผลในตอนหลังด้วย
อืม เขามีการสรุปผลคือเป็นวิธีการคิดแบบวิทยาศาสตร์เลยอะ
ไม่ได้มาเล่น
ไม่ได้มาเล่นๆแล้วรู้ไหมคะว่าผัดกะเพราเป็นยังไงบ้างตอนที่
ๆนั่นสิอยากรู้
เขาบอกว่ามันตกลงมาแล้วแล้วเขาหาไม่เจอตอนแรกแต่เขาก็ดูเขามีระบบติดตามไง
ตอนแรกหาไม่เจอ อ่าฮะ GPS
GPS เขาก็เลยเดินลุยทุ่งเลยลุยทุ่งลุยนาอะไรเงี้ยจนไปเจอ
เจอ
แต่ไม่เจอกะเพรา
ไม่เจอก็เจอแต่บอลลูนจาน
<laughs> เจอแต่จานเจอแต่จานแล้วก็บอลลูนไม่เจอบอลลูนมันจะไประเบิดเพราะมันแรงดันสูงมันจะระเบิดที่ระยะหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วกล่องโฟมกล่องข้าวจะตกลงมา
ก็คือผัดกะเพราหายไป
เหลือแต่จาน
เหลือแต่จาน
ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่าสมมติฐานที่ตั้งไว้ตอนแรกว่าจะดูผัดกะเพราเป็นยังไงก็เลยยังดูไม่ได้
ใช่ ใช่คือเขาอะใส่ไปสองข้างข้างหนึ่งเป็นจานจานแล้วหุ้มด้วยแรปอะ
อ่า อ่า
อีกข้างหนึ่งเป็น Tupperware ไอ้ Tupperware ยังอยู่แต่ไอ้จานที่มันหุ้มด้วยพลาสติกอะข้าวไม่อยู่
อืม หุ้มด้วยแรป เออ
<laughs> เลยหมายว่าสุนัขกินไปหรือเปล่า
หรือว่าจะเกิดจากแบบชั้นบรรยากาศข้างบนมันแบบร้อนหรืออะไรเสียดสีทำให้แรปหลุดหรืออะไรเป็นไปได้ไหมเออ
แล้วมันหลุดเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้แล้วมันก็ร่วงแล้วไม่มีใครไปเห็น
อืม
งานนี้เขาทดลองที่พื้นที่หนึ่งแถวแถวบึงบอระเพ็ดค่ะ
ก็รอดูคลิป
ก็แปลก <laughs> รอดูคลิปเดี๋ยวแปะชื่อช่อง
<chuckles>
YouTube ไว้ให้ก็ดีนะแบบ GISTDA เขาก็เป็นหน่วยงานที่แบบให้ความช่วยเหลือประชาชนเนี่ยคือคุณอยากทำอะไรคุณมีคอนเทนต์คุณมีข้อสงสัยคุณเดินไปหาเขาได้เลยเขามีนักวิชาการหรือนักวิทยาศาสตร์ที่พร้อมจะให้คำแนะนำอยู่แล้ว
เออ เออ คิดว่าหน่วยงานทางด้านวิทยาศาสตร์อื่นๆของประเทศไทยเราก็น่าจะยินดีแบบนี้เหมือนกันเนาะที่แบบว่า
ใช่ ใช่อพวชเราก็เหมือนกันถ้าคุณสงสัยอะไรคุณเข้ามาถามเราได้
อา ใช่เราอาจจะตอบไม่ได้แต่เราจะช่วย
แต่เราหาคนที่ตอบได้ไปให้
หาคำตอบได้ ใช่
<laughs> นั่นแหละก็วันนี้สนุกสนานกันไปเดี๋ยวนัดกับพี่แก้วต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ